โอเคครับเราก็เช็คเอาท์โรงแรมเรียบร้อยครับ ตอนนี้เที่ยงแล้วครับเรามีขึ้นเครื่องตอน6 โมงแล้วเรายัง เช็คอิน flight บินไม่ได้เราน่าจะต้องไปเผื่อหน่อย บ่าย 3มันก็ต้องน่าถึงสนามบินแล้วไม่รู้ว่าจะได้ไปที่ไหนบ้างวันนี้ ส่วนโรงแรมครับที่นี่ก็ความสะอาดเขาไม่ค่อยสะอาดครับมดเยอะด้วยนะ มดเยอะมากๆครับแต่ยังดีมีอาหารเช้าแล้วก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นวิวให้ดูครับวิวทะเลตรงนี้เมื่อเช้าอ่ะ กับคืนละ900 บาทนะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูนะครับ โอเคครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเห็นตอนเช้าครับ ชาวบ้านเขาที่ออกไปหาปลาหาอะไรกันตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไว้ครับมีตลาดตรงนี้นะครับตลาดคือเป็นตลาดปลาสดๆเลยนะ แบบเหมือนเสร็จปุ๊บขึ้นมาเลยอ่ะขึ้นมาขายเลยครับริมทะเลอย่างนี้เลย เสียดายครับที่ไม่ได้ลงไปดูนะว่าเป็นไงบ้างเพราะว่า มัวแต่นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ แล้วก็ตรงนี้ครับน่าจะรับปลามาจากเมื่อเช้าเนี่ย ตากปลาไว้อยู่ ขายเป็นปลาแห้งปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรารอแท็กซี่มารับอีกทีนึงครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะไปไหนกันได้กี่ที่ครับ ครับเดี๋ยวที่แรกที่เราจะไปวันนี้ก็เป็น ตลาด Han Market นะครับเป็นอารมณ์แบบตลาดของฝากของที่ Da Nang นะครับ ก็จะใหญ่อยู่เหมือนกันครับเท่าที่เห็นมา เดี๋ยวเราไปดูจริงๆกันว่าจะเป็นยังไงครับ อันนี้สะพานมังกรดูตอนกลางวันครับที่เรามาดูพ่นไฟเมื่อคืน ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม เนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ที่ ฝั่งตรงข้าม Han Market ครับอยู่ตรงนู้น คนเกาหลีเยอะมากครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Han Market แล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาเกาหลีเยอะมากครับ คนเกาหลีก็เยอะ เป็นตลาดของฝากจริงๆครับ พวกของกินของใช้อะไร <laughs> เขาพูดไทยกันพูดเกาหลีได้ด้วยนะคนขายที่นี่ แต่ค่อนข้างร้อนอะอากาศ แวะของฝากร้านนี้ร้านแรก เขา
ชิมชิม
อยากให้เราชิม เขาอยากให้เราชิมครับ
งามงาม
นี่ครับ ไป เยลลี่มะม่วงครับ เขาให้ชิม เยลลี่มะม่วงครับ เขาพูดไทยได้ด้วยนะโอ้เข้ามาแป๊บเดียวร้อนแล้วเนี่ยเหงื่อแตกเลยครับ ร้อนจริงๆในนี้
70,000
70,000
À. Trên 30,000 rồi.
ขายเก่งมากครับแม่ค้า จะขายทุกอย่างเลยนะ ต่อยากด้วยร้านนี้ มีกระเป๋าสานอะไรอย่างนี้ขายด้วยนะ กระเป๋าสตาร์บัคก็มี <laughs> โอ้ แออัดมาครับตรงนี้ไปไม่ได้ครับ มีหงไทยด้วยที่นี่ โอเคครับ ไปต่อเดินเล่นต่อ ตอนนี้เราก็รู้สึกร้อนขึ้นเรื่อยๆนะขึ้นเครื่องไปตัวเหนียวแน่นอนวันนี้โดนแก๊ปเข้าชาร์จครับ มาดูครับ
Restaurant.
และสุดท้ายเราก็ไปกับเขาไม่รู้จะพาไปร้านไหน ตอนแรกบอก 40,000 แต่ในแก๊ป 38,000 ก็เลยต่อเขาลงมาเหลือให้มันเท่าแก๊ปครับเขาก็โอเค วันนี้เป็นวันที่โคตรร้อน โอเค ดูสภาพตอนนี้ หัวเปียกไปหมดแล้ว ร้อนมากครับ ครับเราก็มาร้านนี้ครับ ไม่รู้เหมือนกันแก๊ปเขามาส่งไว้ครับแต่ว่าคนท้องถิ่นเยอะมาก มีเก้าอี้เตี้ยๆด้วย มีทั้งแบบสูงทั้งแบบเตี้ยนะเก้าอี้ แต่ก็ไม่รู้มีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยคนท้องถิ่นเยอะมาก แล้วก็ร้านก็ร้อนมากครับ ตอนนี้ให้เขาแนะนำให้ครับว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราภาษาอังกฤษเขาก็ดูไม่ค่อยได้นะ โคตร local ร้านนี้ ดูราคาต่างจากร้านอื่นเยอะมากครับ เนี่ยเริ่มต้นแค่ 25,000 ดองเองครับ เขามาบอกเมื่อกี้น่าจะบอกให้ใส่แค่นิดเดียวครับ ดูครับ ที่เรากิน ชื่อเมนู อะไรเอ่ย เขาบอกว่าเป็น best seller เป็น special ของที่นี่ครับแล้วก็ ไม่รู้ชื่อเมนู โอเคครับเดี๋ยวเราลองมากินดูครับ เดี๋ยวเขาเอาอันนี้มาให้ฟรีด้วยครับเหมือนเป็นกากหมูเลย เป็นกากหมูครับ ร้านแบบ local ขนาดไหนคือ คนขายพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ร้อนไม่ไหวแล้วหยิบพัดลม เส้นเหมือนอุด้ง จืดๆครับแต่ว่า มันหอมน้ำซุป ขอพริกเพิ่มนิดนึง พริกที่นี่ไม่มีช้อนอะกะเอาเอง เขย่าเอาเองครับ แล้วแต่ดวง เขย่าออกมานะ แล้วอันนี้เขาบอกให้ใส่นิดหน่อย ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงเขาให้ใส่นิดหน่อยก็ใส่ไป เมื่อกี้ไปหยิบน้ำครับเป็นน้ำเหมือน น่าเป็นน้ำชาครับ หอมมาก ชา เหมือนชา MK ครับแต่ว่าหอมกว่า ลองเติมนี้เพิ่มนิดนึงนะ ขอรู้รสชาติหน่อยนะคืออะไร น้ำปลาพริก มันคือน้ำปลาพริกครับ อีกสิ่งที่ประหลาดใจคือ ทุกคนทิ้งลงพื้นใช่ไหมแต่เราก็เห็นมาหลายๆร้านแล้วเนาะที่ทิ้งลงพื้นอย่างเงี้ย แต่ว่าร้านเนี้ยมีถังขยะครับ เนี่ยร้านเนี้ยมีถังขยะแต่ทุกคนก็ยังเลือกทิ้งลงพื้นนะอันนี้ก็ น่าเป็นความเคยชินหรือว่าอะไรของเขาแล้วแหละครับ How much? What is name? Name name name.
Name special.
ฮะ Name
Name.
Name menu menu name.
Special.
Peso.
Special, yeah.
Like this. This one, right?
Yes.
This one.
Yes, soup. Fish.
อ่า ชื่อเมนูชื่อ Peso อะไรสักอย่างครับ
ขอบคุณขอบคุณอ่ะ
โอเค Thank you กาเบน อ๋อ ก็คือ คุยไม่รู้เรื่องฮะ เขาบอกว่าเขาแบบเป็นเมนู special ให้เราอย่างเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ชื่อเมนูครับ <laughs> โอเคครับไปต่อไปแวะพักที่คาเฟ่ก่อนขึ้นเครื่องแล้ว มีเวลาเหลืออีก2 ชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงครึ่ง ที่จะไปเช็คอินนะเครื่องออก6 โมง รอเรียกแกร็บก่อนครับ พัดลมจะกระเด็นใส่เราหรือเปล่า พัดลมแบบไร้กรอบครับ มาถึงคาเฟ่แล้วครับเรามาตรงนี้ มาพักรอครับไปขึ้นสนามบินมันก็ใกล้ๆสนามบินครับอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยแหละ ข้ามถนนครับ นะข้ามถนนแบบรถโล่งๆไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆ ตรงนี้มีบอนชอนด้วยนะ ร้อน โอ้ที่นี่แอร์เย็นสุดใน Vietnam แล้วครับ โอเคคาเฟ่ที่นี่คือ แอร์เย็นสุดใน Vietnam แล้ว Reply 1988ครับก็บรรยากาศก็ เราจะขึ้นไปข้างบนกัน มี2ชั้นมาพักผ่อนชิลๆก่อนขึ้นเครื่องกันได้ครับถ้าใคร ไม่อยากไปลุยเหนื่อยๆ เพราะร้อนจริง เนี่ย ครับใครเคยดูเรื่อง Reply 1988น่าจะ คุ้นกับฉากนี้กันดีครับ เป็นบ้านของแท็กยอนครับเนี่ยฉากนี้อยู่กันที่บ้านของแท็ก เล่นโกะครับ บรรยากาศชั้นบนประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เมื่อคืนน่ะผมก็ ไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวานครับผมก็ได้รับแบบพวก message อะไรเงี้ยจากค่ายโทรศัพท์ที่ผมซื้อโรมมิ่งมาครับซึ่ง ผมลืมจ่ายเงินรายเดือนครับแล้วก็เขาแจ้งมาว่าจะตัดภายในเมื่อคืนอะไรเงี้ย ทีเนี้ย ผมจะรอให้กลับไปถึงห้องก่อนแล้วค่อยจ่ายแต่ยังโชคดีครับที่ใช้เรียกแกร็บเรียกอะไรได้เนาะแต่พอไปถึงห้องปุ๊บสรุปว่าสัญญาณโทรศัพท์โดนตัดไปแล้วครับ ซึ่งผมก็ต่อ Wi-Fi แล้วก็ เคลียร์ค่าโทรศัพท์ไปแล้วครับอันนี้ก็อยากมาเตือนทุกคนนะว่าเรามาอย่างเงี้ยอย่าลืมจ่ายนะเพราะว่า พอเขาตัดเราไปอ่ะเขาส่ง SMS มาให้เราได้ใช่ไหม เขาส่งมาให้ได้แต่พอเขาตัดของเราไปแล้วครับคือโรมมิ่งเราก็ใช้ไม่ได้นะ1โรมมิ่งใช้ไม่ได้2พอเราจ่ายเงินไปแล้วอ่ะเขาต่อสัญญาณให้เราไม่ได้นะครับคือ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นที่มันฉุกเฉินหรือเราไม่ได้มี Wi-Fi ใช้อะไรเงี้ยมันจะ น่ากลัวเหมือนกันนะเราติดต่อสื่อสารไม่ได้เราเรียกรถไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ระวังไว้ด้วยครับใครที่จะมาเที่ยวก็ อย่าลืมเช็คค่าโทรศัพท์ค่าอะไรดีๆก่อนครับ เมื่อคืนก็ตกใจอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็เลย ซื้อเป็น eSIM ของที่นี่ใช้แทนครับ ซื้อได้ใน trip.com เลย ใช้เป็น eSIM แทนครับ นี่แหละครับไม่มีอะไรมากครับก็อยากฝากไว้นิดนึงเฉยๆครับเผื่อใครที่แบบมาแล้ว เช็คก่อนว่าค่าโทรศัพท์เราตัดวันไหนอะไรเงี้ยเผื่อเราลืมจ่ายเนาะพอจ่ายเสร็จมันไม่สามารถโทรกลับไปติดต่อกับทางมือถือที่ไทยได้ด้วยนะ เนี่ย ทำให้เราเปิดสัญญาณทำอะไรไม่ได้เลยครับโอเคครับแล้วก็ขอพูดถึงการมาเที่ยวครั้งนี้หน่อยครับโดยรวมก็ประทับใจมากครับแล้วก็ ตื่นเต้นในระดับหนึ่งด้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่มาแล้วก็ทำคลิปจริงๆจังๆอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ เปิดประสบการณ์หลายๆอย่างครับที่ ได้เจอที่ไม่มีในไทยถึงแม้ Vietnam จริงๆอ่ะมาก็ ความรู้สึกไม่ได้ต่างจากไทยเท่าไหร่ครับแต่ว่า พอเราไม่ได้เจอจริงๆอ่ะมันก็ ถือว่าแตกต่างพอสมควรครับ ในเรื่องวัฒนธรรมเรื่องอะไรของเขาครับเราก็ไม่ได้เจอแท็กซี่ที่แย่ๆหรือว่าคนทอนเงินที่แย่ๆนะครับที่แบบ เหมือนที่เห็นในรีวิวบางทีจ่ายไปทอนไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยครับนั่งแท็กซี่แล้วก็มีได้จ่ายเงินสดไปบ้างเหมือนกันก็ไม่เจอครับ เขาก็พร้อมช่วยเหลือเราตลอดครับคนที่นี่นะ เท่าที่ผมเจอมากับตัวครับ สิ่งที่เป็น culture shock ก็มีเรื่องทิ้งขยะลงพื้นอะไรเงี้ยครับที่ ถ่ายให้ดูอยู่หลายๆคลิปเหมือนกันเนาะเรื่องขับรถอีกอย่างนึงเนี่ยสำคัญมากเรื่องเนี้ย เรื่องที่เขาขับรถกันก็แบบ ช็อกจริงเวลาเราไปนั่งอยู่ข้างอย่างวันนี้นั่งข้างเคมาร์ทเงี้ยเนาะก็แบบ เห็นเขาแบบขับรถกันไปขับรถมาคนเลี้ยวนะคนที่แบบขับเลี้ยวเนี่ยคือสังเกตเลยตั้งแต่ก่อนถึงแยกเขาไม่ได้มองเลยนะเขามองแต่ตรงๆซึ่งแบบ เขาแบบไปได้ไงวะบางทีอะเราเห็นอะ แล้วไม่ชนครับแล้วพอเราไปขับเองอะเราตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากจริงแล้วเราจะกลายเป็นคนที่เบรก ขับแล้วก็เบรกขับแล้วก็เบรกเจอแยกเบรก เจอทางม้าลายเราเบรกอะไรเงี้ย บางทีเราก็กลัวเหมือนกันว่า พอเราเป็นคนเบรกอะ นึกออกไหม พอเขาไม่เบรกกันจังหวะที่เขาไปกันมันก็ผ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่พอเราเป็นคนเบรกอะเราเป็นคนโดนชนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ครับน้ำมาส่งแล้วครับก็คืออันนี้เป็นกาแฟดู ในร้านที่เป็นคาเฟ่อย่างเงี้ยลองดูครับให้ทายว่าเท่าไหร่ แก้วนี้นะครับ45ดอง หรือว่า 45,000 ดองก็ ตกประมาณ59บาทไทยนะ คิดดูดิ อันนี้เป็นมัทฉะแล้วก็เป็นน้ำมะพร้าวครับ 60,000 ดอง ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ70กว่าบาท80บาทนะ ถูกมากนะกับเนี่ยคาเฟ่บรรยากาศอย่างเงี้ย เราก็มานั่งพักผ่อนชิวๆครับตอนนี้ กำลังจะบ่าย 2แล้วก็อยู่อีกสักพักนึงครับค่อยออกไปสนามบินอยู่ใกล้ๆประมาณ15นาทีก็น่าจะถึงแล้วครับ น้ำมะพร้าวข้างล่างก็อร่อยอ่ะเราจะคนเลยแล้วกัน เป็นชาเขียวโคโคนัท อร่อยมาก อย่างนี้ถ้าที่ไทยน่าจะแก้วละหลายร้อย ร้านดีด้วย ไปสนามบินกันแล้วครับ เนี่ยก็มีวัยรุ่นมานั่งเล่นเกมตรงนี้นะครับ ร้านนี้ก็ มีวัยรุ่นมานั่งเล่นเกมนะครับวัยรุ่น Vietnam
Okay, thank you.
โอเค cảm ơn. Thank you cảm ơn. อึ๊บ เฮ้ทำไมมาอยู่อย่างนี้ได้ อ่ะ ถึงสนามบินแล้วครับ มองออกไปครับ Da Nang ก่อนจะ บ๊ายบาย โหสนามบินคือเงียบมากครับ สนามบินเงียบมาก ของเราไทยเวียด ก็คือเวียดเจ็ตใช่ไหม ตั้ง6:10ครับไม่รู้จะเช็คอินได้หรือยัง
อ๋ออ๋อตี อ๋อเอ้ยไม่ใช่พี่35เหรอ 325 อ๋อโอเคโอเค
โอเค กำเมิน
ดูเคาน์เตอร์ก็ดูอยู่อะ
เรามา เคาน์เตอร์ ดูตรงนี้ครับคนเยอะมาก ตรงเมื่อกี้คนน้อยนะเนี่ยมาเยอะตรงนี้แล้วครับ โอ้ เป็นเกาหลีครับส่วนใหญ่ เช็คอินนี่ครับเช็คอินแถวนี้ คนไทย
มีโหลดเพิ่มไหมครับหรือโหลดแค่2 ใบ
แถวก็ยาวอยู่ ครับตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะ เข้าตม.แล้วครับเดี๋ยวขอเก็บกล้องก่อนแล้วกันครับ ครับ เราก็ผ่านตม.ตรงนู้นเข้ามาแล้วนะครับ ตรวจอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลอง พาดูตรงโซนดิวตี้ฟรีหน่อยครับสนามบิน Da Nang นะ เพราะว่า กลัวคลิปมันจะสั้นเกินครับวันนี้เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ได้ค่อยไปทำอะไรเท่าไหร่ครับ ก็ถ้าคลิปมันไม่สั้นเราก็จะตัดตรงนี้ทิ้งครับไม่ได้เอาไปใส่ในคลิปแต่ถ้าคลิปมันสั้นเราเห็นถึงตรงนี้แล้วแสดงว่า นั่นแหละครับเราได้เอามาใส่แล้ว โอเคครับ ตรงดิวตี้ฟรีก็มีเป็นพวกเนี่ย ลอตเต้ดิวตี้ฟรีของเกาหลีอะยาวเลยเนี่ย แบรนด์ก็แต่ว่าแบรนด์ก็เป็นพวกแบรนด์ทั่วไปที่เราเห็นกัน ตาม King Power ตาม Duty Free แต่ละประเทศเนี่ยครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากเท่าไหร่ครับแต่สนามบินก็เป็นสนามบิน เล็กๆครับแต่ก็สวยดีครับ พาลองเดินดู ก็แบบชิเซโด ซูวาซูอะไรพวกนี้ก็ เห็นได้บ่อยๆครับ ทางนู้นก็เป็นเหมือนกันครับลอตเต้ดิวตี้ฟรีคือเป็นลอตเต้หมดเลย ตรงนี้เหมือนกันครับ ก็อารมณ์แบบ King Power ทั้งสนามบินอะ เราต้องไปขึ้นเครื่องตรงไหนเอ่ยลืมดูเลย ไฟ เราไป ที่ไหนดอนเมือง ไม่ใช่ 6:10ครับเราเกต6เกต6เราไปนั่งทางขวาครับเรานั่งเวียดเจ็ตนะ เดี๋ยวแล้วก็มี food court ตรงนี้กับเบอร์เกอร์คิงตรงนู้นครับ เดี๋ยวก็ประมาณนี้ครับสำหรับทริป Da Nang หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับ แล้วก็ Da Nang อยากเล่าให้ฟังคือเป็นที่ที่คนเกาหลีมาเยอะมากๆนะน่าจะเคยพูดไปแล้ว แต่นี้จะเล่าให้ฟังอีกมุมหนึ่งคือ ถ้าอยากรู้ว่าแบบคนเกาหลีมันเยอะขนาดไหนอะ ให้นึกถึงคนจีนที่อยู่ที่รัชดาที่ห้วยขวางอะครับ นั่นแหละอย่างนั้นเลย เหมือนเป็นคนจีนที่อยู่ที่รัชดาห้วยขวางนะครับคนเกาหลีที่อยู่ที่ Da Nang นะ แล้วก็มีหลายๆคนครับที่ แบบมาทำธุรกิจที่นี่ด้วยเหมือนกันครับเยอะเหมือนกัน จะเห็นได้ทั่วไปเลยแบบพวกร้าน หมาดเกาหลีหรือว่าร้านอาหารเกาหลีปิ้งย่างเกาหลีที่เป็นเจ้าของคนเกาหลีเลยอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ละที่ก็จะมีแบบ ภาษาเกาหลีเลยนะที่เนี่ย ดูอย่างที่สนามบิน ที่สนามบินก็มีภาษาเกาหลี นะเพราะว่าส่วนใหญ่ จะเห็นแค่เป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ละประเทศอ่ะ ที่เนี่ยมีภาษาเกาหลีโดยเฉพาะเลยครับ เนี่ยที่เยอะอีก ส่วนใหญ่ก็ได้เป็นไต้หวันฮ่องกงครับ ที่ผมเห็นนะ จีนเลยก็ไม่แน่ใจว่ามีไหม แล้วก็มีไทยเนี่ยครับที่เยอะอีกเหมือนกัน นั่นแหละครับทริป Da Nang เนี่ยเราก็มาถึงเกตแล้วครับ อีก ตอนนี้ 3:45 เราเครื่อง 6:10 ครับเรียก boarding ประมาณ 5:45 มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วทีนี้เดี๋ยวผมก็จะพักผ่อนแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาถึง จนจบเลยนะครับผมก็น่าจะตัดออกมาได้ประมาณ5 EP มั้ง แต่ถ้าเยอะกว่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับจะพยายามให้ได้อย่างน้อยสัก5 EP นะใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับแล้ว เจอกันใหม่อีกทีจะไปที่ไหน เร็วๆนี้ครับหวังว่า เราจะได้ทำคลิปอีกทีเร็วๆนี้ แล้วเจอกันครับ ลืมอีกอย่างครับอันนี้ก็เป็นทริปแรกที่เรามาทำเป็นคลิป เที่ยวจริงๆอย่างนี้คลิปแรกเลยครับที่จริงๆจังๆแล้วถ้า อะไรผิดพลาดไปให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไป คนที่รู้ข้อมูลจริงๆสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าตรงนี้มันผิดตรงนี้นะอะไรอย่างนี้ได้เลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับทริปนี้นะครับ